เราไม่รู้วิธีเนาะคือทำแบบสมัยโบราณน่ะคือน้ำมีเท่าไหร่เก็บไว้ให้หมด มันนี้ข้าวมันก็ไม่ได้ออกกอค่ะ ผลผลิตก็ไม่ได้เยอะหรอกค่ะ ก็หมุนแบบเอาข้าวไปขายเอาปุ๋ยมามาได้เลยเลย เราก็ไม่มีเงินเนาะข้าวก็ไม่ได้ราคา ลำบากอยู่ค่ะ
การทำเกษตรของประเทศไทยเรานั้นถึงแม้เราจะมีความได้เปรียบทั้งเรื่องพื้นที่เรื่องน้ำต้นทุนแต่สิ่งหนึ่งซึ่งทางเรายังไม่สามารถที่จะใช้ความได้เปรียบตรงนี้ได้ก็คือเรื่องของวิธีการในเรื่องเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆรายได้ต่อปีนี่ค่อนข้างต่ำมีการทำนาแค่ครั้งเดียวอีกทั้งปัจจุบันเราประสบปัญหาเรื่องเกษตรกรสูงวัย ซึ่งก็ถือว่าเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งนะครับ การที่จะพลิกฟื้นเนี่ยนอกจากเราจะปรับเปลี่ยนวิธีการทำการเกษตรให้เป็นเกษตรมูลค่าสูงโดยใช้วิธีการใหม่ๆมีนวัตกรรมเทคโนโลยีเข้ามาส่งเสริมแล้วก็ใช้ความคุ้มค่าของทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดเราก็เลยมีแนวคิดว่าเราจะใช้นวัตกรรมเปียกสลับแห้งนี่แหละเป็นตัวที่จะพลิกฟื้นเรื่องของการทำนาในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารโดยเฉพาะในพื้นที่ชลประทานที่มีความพร้อมมีความเข้มแข็งเนี่ยสามารถที่จะมีโอกาสประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้มากที่สุดนะครับ นาเปียกสลับแห้งนี่จริงๆแล้วเป็นผลงานวิจัยที่เกิดขึ้นมาเป็นสิบ สิบปีแล้วนะครับมีทั้งเปียกมีทั้งแห้งสลับกันไปเป็นการแกล้งข้าวหัวใจสำคัญเลยก็คือต้องสามารถควบคุมน้ำในแปลงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก่อนเริ่มต้นเนี่ยเราจะต้องมีการปรับแปลงนาให้อยู่ระดับที่เรียบหรือทำ land leveling ให้แปลงนั้นมีระดับที่สม่ำเสมอเท่ากันทั้งหมดเพื่อที่จะสามารถปล่อยน้ำเข้ารักษาระดับน้ำตามที่เราต้องการประมาณห้าเซนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลดระดับน้ำลงไปจนแห้งแล้วก็เติมน้ำใหม่ ทำให้ตัวข้าวเนี่ยนะครับมีการแตกกอแล้วก็ผลผลิตที่สูงขึ้นกว่าเดิม ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่การใช้น้ำก็ลดลงเช่นเดียวกันจากการทดลองที่ผ่านมาสามารถลดได้ถึงครึ่งหนึ่งเลยก็มีนะครับก็จะสามารถเกิดประสิทธิภาพสูงสุดโดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้ง เป็นแนวทางซึ่งนอกจากผลวิจัยที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับก็มีการทดลองในพื้นที่เห็นผลเชิงประจักษ์แล้ว ปัจจุบันนะครับเราใช้แปลงต้นแบบหรือแปลงสาธิตมุกดาสมาร์ทฟาร์มสามสิบเก้านะครับของอ่างเก็บน้ำห้วยมุกภายใต้การดูแลของโครงการชลประทานมุกดาหารเราเนี่ยเป็นจุดตั้งต้นในการที่จะเป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อที่จะให้เกษตรกรเนี่ยได้เข้าใจในเรื่องของการทำนาเปียกสลับแห้งซึ่งถือว่าเป็น flagship ของโครงการเลยนะครับว่า หากเราสามารถสร้างความเข้าใจความรู้ให้เกษตรกรมากเพียงพอรวมถึงให้เขาเห็นตัวอย่างที่ชัดเจนเพื่อที่จะกระตุ้นการขยายผลให้ประสบความสำเร็จ ซึ่งเรามีเป้าหมายว่าพื้นที่ชลประทานของโครงการชลประทานมุกดาหารเราทั้งหมดใน สี่หมื่น ก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ไร่เนี่ยนะครับ เราจะค่อยๆดำเนินการในเรื่องของการขยายผลไป ให้สามารถที่จะครอบคลุมได้ทุกอ่าง ยี่สิบเอ็ด อ่างของเรา ก็ตั้งเป้าไว้ว่า สาม ปีนี้ ตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่ครับ
เวลาเปิดโครงการนี่เพื่อนก็เรียกชาวบ้านมาประชุมก็มาอบรมมาถาม และก็มาอธิบายให้ฟัง ว่าการทำนาเปียกสำหรับแห้งนี่มีใครจะร่วมไหมป้าก็เลยลองอยากลอง มันก็ดีกว่าเดิมค่ะ ข้าวมันก็แตกกอดี ข้าวเราเป็นข้าวชีวภาพ ทางกรมบอกว่าจะมีคนมาซื้อนะคือเขาจะมาซื้อแบบราคามันสูงกว่า คิดว่ารายได้ดีขึ้นเนี่ยดีใจแล้วค่ะป้านะ
ภาพรวมทั้งหมดตรงนี้นะครับ เราจะประเมินภายใต้นิยามของคำว่า water productivity หรือเราจะเพิ่มเรื่องของผลิตภาพการใช้น้ำให้สูงขึ้นนั่นเองนะครับ ทำให้เกษตรกรนั้นสามารถที่จะได้กำไรต่อไร่ที่สูงขึ้น ไปบวกกับการทำขอบปีหนึ่งจากทำหนึ่งรอบเป็นสองรอบ แล้วเพิ่มด้วยการทำพืชไร่พืชสวนเสริมเข้าไปนะครับ ส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการทำนาเปียกสลับแห้งนี่จะเชื่อมโยงไปที่เรื่องของการลดภาวะโลกร้อน ก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นมูลค่าของตัวเงินได้ในเรื่องของการขายคาร์บอนเครดิตนำมาซึ่งรายได้อาจจะเพิ่มขึ้น ห้าถึงหก เท่าหรือเกือบ สิบ เท่าด้วยซ้ำไป ก็จะนำไปสู่เป้าหมายปลายทางของการหลุดกับดักรายได้ หรือหลุดกับดักของความยากจนในอนาคตได้ครับ